เกษตรบ้านนา Channel สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะมื้อนี้เด้อ เดี๋ยวอั่นสิพามาเบิ่งต้นมะระที่ปลูก
งานที่เอองานเสียยังเช้า
ปลูกมะระ
มาจะบ่ได้ไปเดี๋ยวไปคือเรา
ปลูกมะระวันที่ห้านะคะ ปลูกมะระวันที่ห้านี่ วันที่ห้าก็ครบเดือนเดือนหนึ่งแล้ว นี่คือหนึ่งเดือนนะคะ ต้นมะระ มีใบจริงออกแล้ว นี่ค่ะ ส่วนบวบงู บวบงูกับวันที่ห้าคือกัน นี่แต่ต้นนี้ล่ะกำลังสวยอยู่ เขียวเขียว แป๊บเดียว หนึ่งเดือน หนึ่งเดือนเท่านั้น เราก็จะมีบวบกินแล้ว เก็บผลผลิต ไม่น่าจะเกินสามเดือนนะคะ ทักทาย ทักทายตอนเย็นเด้อ เดี๋ยวจะพาไปดูมะเขือ มะเขือยาว มะเขือม่วง ลูกใหญ่แล้วดิ ทุกคน นี่มีลูกหนึ่ง โอ้ สวยมากเลย มะเขือยาว โอ้ย ห้อยแมงกิน ห้อยหยังบู้เจาะนี่ เทิงขั่ว น่าจะเป็นหอยทาก เดี๋ยวจะเก็บไปทำน้ำพริก โอ้ย นี่ก็เริ่มดอก ค่ะ เริ่มดอกแล้ว ทางนี้ก็สิเป็นบักเขือ จ้า บักเขืออีหยังหน่วยใหญ่แท้ นึกว่าบักเขือเปราะบ่แม่นเดะนี่ บ่ทันแก่เดะนี่ค่ะทุกคน หน่วยใหญ่ใหญ่ แต่ว่าใบมันบ่คือเดะนี่ ใบ ใบบ่สวยเลย แต่ว่าลูกโตมากเลย บักเขืออีหยัง <coughs> บักเขือตากบติ บักเขืออีหยังคือหน่วยใหญ่แท้ จ้ะ อันนี้เป็นนอกล้วยนะคะทุกคน ตัดกล้วยมา แต่ว่าตัดออก
กล้าอีหยังไว้ขันไก่เป็นสอบเป็นสอบ
นัว โอ้ยผักอัน
เนาะ
ผักกาดเขียว
เอากล้าใส่กระสอบเด้
<laughs> กาบใส่ไปทั่วแล้วอย่า ผักกาดเขียว วันถิ่มๆไปจั่งซั้นล่ะ จะสิได้กินบ่ได้กินบุ
กิน
เนาะขยันรดน้ำเอา นี่ก็จะเป็นมะเขือเทศ
เบี้ยหยังขันนี่นี่
อันนั้นก็
ผักใส่
มะละมะละ แมนผักใส่แมน
โอ้
แต่ว่า อันใหญ่หรืออันน้อยวุซื้อมาได้แค่จักเม็ด สิบเม็ดบ่มันเกิดได้แค่นั้นล่ะ
ในในใหญ่ดินี่หน่วยใหญ่ดินี่
แม่นบ่ จักแล้วซื้อมามันก็เป็นหน่วยใหญ่ๆอยู่ แต่ว่าก็เป็นเขียวๆ
หน่วยเหลียงมันติหน่วยสูงมันติ
บ่ซื้ออันนั้นแหมเป็นเม็ดแหมที่เขาใส่ถุงขายนั่นน่ะ
โอ้ไม่มีขายติ
มีแล้วเนาะ
โอ้กูเลยอยากได้อยู่ขายเขาขายถุงยังไง
ถุงละยี่สิบ ได้สิบเม็ดบ่ ได้สิบเม็ดมันเกิดส่ำนั้นน่ะนั่น
ร้านขายผลไม้ติ
บ่ก็ร้านขายอันเม็ดผักแหม ที่เฮ็ดเป็นซองๆ
บ่บ่อยากได้หน่วยมันดอกอยากกินยอดมันไหม
กินยอดมันแม่นอยู่บ่อันนี้มันบ่ได้กินยอดมันเดะ อันนี้เป็น
กินยอดแล้ว
กวางตุ้ง
อาจารย์ที่กินข้าวเตี้ยวให้หน่อย มาแค่ก็ล่ะ เออ เอออันไหน
กวางตุ้ง
ต้มเส้ปลามืออื่นเถอะมันนี่บ่ต้ม
เห็นบ่นี่ นี่ก็เป็นพริก พริกกำลังดอก พริกขาว
ยอดก็สิแมนเพื่อพักใจเส้น
บ่แม่น
บักบวบ อันนี้ก็ บักเขือนี่บักพริกพริกงามใบ <laughs> จักก็ใส่ปุ๋ยอิหยังพริกงามใบ ปุ๋ยปุ๋ยชีวภาพนั่นล่ะปุ๋ยอิหยังแน่ๆบุ
ใบงามๆเนาะ
อืมอันนี้ก็
เออแมงบ่เจาะเลยวะ
กวางตุ้ง เอ้ยไม่ใช่อะไรนะ
คะน้า
คะน้านี่คะน้า ว่าแม่นมันสิบ่ใหญ่ก็ใหญ่คือเก่าบ่ได้รดน้ำเด้อมื้อเช้าฮะ
มะเขือหน่วยใหญ่แต่วะ มะเขือหน่วยใหญ่
เก็บไปวะ จะสิไปกินแบบใด ว่ามันหยาบบ่อยากกินนี่เอาไว้ออมก็ได้ ออมใส่หมูใส่หยังไปซะ
นี่คือม่วง นี่ไง
นี่ผักบุ้งวันนี้จะเก็บผัดแล้วผักบุ้ง <laughs> เก็บมาพอ เก็บผัดใส่หมูนี่ สิมาพาเก็บผักบุ้งดิ ทุกคนเก็บผักบุ้งกันดีกว่านี่ผักบุ้งสวยแล้ว ไม่ได้ใช้สารเอียงเลยมีหอดแมงมาเจาะไปไหนน่ะ แมงแข้งตัวนี้แมนบ่ แมงแข้ง
อืมไม่เหม็น
โอ้ยแมนอยู่ติ คือแมงแข้งเนี่ย
ไม่แข้ง
เก็บผักบุ้งไปผัดดีกว่าวันนี้ มันคือบ่เขียวว่ะเพาะผักบุ้งนี่
มันถึกแสงเด้ แสงหลายโพด
เก็บเดี๋ยวมันกระปงไหม
อืม
นี่ได้แล้ว ซื้อแต่หมูก็พอใส่หมูสับเนาะ โอ้โอ้โอ้ เอาเนี่ย ไปเก็บทั้งผลก่อน เมื่อเช้าบ่ได้หดน้ำบ่คือเป็นแห้งๆแดดแห้งหรือ
โอ้ผมเป็นหดบ่
หดอยู่เด้ มันก็แห้งซะเด้เด้
มันล่มมั้ง
แม่นละมั้ง ดินทรายเนาะ
ดีแต่เด็ดตัวนี้
เก็บผักบุ้งกันดีกว่า
ต้นละหน่วยนะ
ฮะ ยังว่าอยู่นี่ เก็บผักบุ้ง ผักบุ้งจีน หยอดเม็ดผักบุ้งใส่ถุง ผัดน้อยๆก็พอผัดหลายบ่แซ่บ ต้นนี้เหี่ยวเหรอ ซ้ำมัน อันนี้ก็บะเขือที่กาเอง บ่ได้ซื้อเด้อค่ะ กล้าเองทั้งหมดนะคะ แต่พวกนี้ซื้ออยู่แต่บ่ฮู้ว่าบะเขืออีหยัง มะเขืออะไรก็ไม่รู้ มีหนามด้วย
ข้าว
โอ้ยทุกคนเดี๋ยวจะพามาเบิ่งบะเขือต้นนี้เด้อ <laughs> ตลกแห้ง นี่ <laughs> อย่างใหญ่เลยนี่
อืม ข้าว อันเกระเปาะป่ะนั่น
โอ้โห เห็นไหม
อืม
ไหนมะเขือเปราะ
อ่ะ
ไหน
อย่างนี้อันนี้มีน้ำอ่ะ
เหรอ
อืม
เขาย่านเป็นอันนั้นอยู่
แข่ง
แมน
เกระพ่วง
บะแข็งมีหนามอยู่บ่
นี่
เหรอ
กระเปาะกับมี
โอ้ยตลกต้นนี้แม่ <laughs> ตลกแท้ผู้ใดสิกิน เขียวปูดหลุด
อ่อนๆเลย
ดูคะน้าค่ะ คะน้า
กล้วยแซมโอ้
คะน้าเฮ้ ใบบักใหญ่ นี่กวางตุ้ง พอมันเห็นแดดมันก็เขียวปึ๊ดเลย อันนี้ผักปักกาดเขียวปลีบ่ โน่นจะเป็น อัน บักอื้อ ฟักทอง อันนั้นก็จะเป็นบักบวบบักบวบอีหยังบุคือเป็นจังสัน นั่นบักบวบ
งูเหี่ยวปะ
บ่รู้บ่แน่ใจ
งูเหี่ยวตะเขียวอ่ะ
<laughs> บ่แน่ใจเดี๋ยวให้มันใหญ่ก่อน
นั่นแหละอะไรไล่งูเหี่ยว
ลืมเว้ย
อืม
เหรองูเงี้ยวเหรอ
นั่นแหละงูเหี่ยวอืม
อืม ผลมาสิเรื่อยขึ้นต้นอันนั้นแล้วผู้ใดมาเก็บปี
ปีหาย
ปีหาย เก็บไปก็ดีคือกันแหละเฮากินบ่เป็น
โดนขโมยปี
ปลูกเฉยๆก็กินไม่ค่อยเป็น อันนี้ก็ปีหายไปแล้วนะคะ หนึ่งอันนะคะ ไม่ใหญ่ไรบ่ นี่ <laughs> ปีหาย มันสุดแล้วไง มาชมสวนบ่ มาลักปีคน ไปแล้ว นี่พื้นที่เล็กๆนะคะ เดี๋ยวแพลนให้ดูนะคะ เป็นป่ากล้วยนะคะ ตอนแรกมันก็สิ มีแต่ป่ากล้วยแล้วมันก็สิเป็นแห้งๆ ยามหน้าแล้งก็แห้งแห้ง ยามหน้าฝนก็มีแต่หญ้า เพราะว่าเคยปลูกหญ้าไว้ให้ไก่นะคะ นี่เราก็จะปลูกผักให้มันเขียวไปเลย ปลูกผักแซมไปเลยกับต้นกล้วยไปเลยนะคะ นี่ สวยบ่ล่ะ สวยบ่ล่ะ ถ้ามีเวลาว่างเนาะ เราก็จะปลูกผักให้มันเขียว ปลูกทั้งดอกไม้ทั้งผัก นี่ มีหอดดอกไม้ มีหอดผัก ทำไมอันนี้มัน คือเหี่ยวก็บ่เข้าใจคือกัน บ่เป็นหยัง เหี่ยวก็บ่เป็นหยัง บ่ต้องให้มันเกิดก็ได้ ส่วนนี้เป็นมะละกอ มะละกอ เห็นบ่ กว่าสิได้ส่ำนี้นี่จักเดือนแล้วเจ้าว่า บ่แม่นสิเข้าสามเดือนซะบ่ อันนี้มันขึ้นแล้วค่ะทุกคน แต่ว่ามันตาย บ่รู้ว่ารดน้ำเพราะอิหยังมันคือตายก็บ่เข้าใจคือกัน อยู่ซื่อ อยู่ซื่อๆมันก็ตายไปเลยอ่ะ ดินก็ดีอยู่เดะค่ะ ดินก็ดีอยู่แต่ว่ามันตาย ตอนแรกมันขึ้นเขียวมาหมดนี่ มันตาย มันก็ว่าเราเอาน้ำคลอรีนเหรอ เราเอาน้ำคลอรีนรดเหรอ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ อันนี้ก็ผักชี โอ้ย หว่านไว้ก็บ่เกิด เกิดมิดเกิดหญ้า งามหญ้า อันนี้พริกนะคะ อันนี้เป็นกะเพรา เราจะไม่ซื้ออะไรเลยนะคะ นอกจากหมู ก็ซื้อหมู ต้นละหน่วยอีหลีเด้อค่ะทุกคนนี่ต้นนี้ก็มี นี่ต้น ต้นนี้ก็มีหน่วยหนึ่งเห็นบ่ ใบบ่งามบ่งามแต่ว่าหน่วยมันงาม เพราะว่าใส่ฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนไข่เร่ง เร่งดอกเร่งผลแหม ตอนนี้มันก็มีแค่นั้น มีแค่หน่วย ใบก็บ่มี เนาะจ้ะเนาะ จริงๆ ต้นละลูก ต้นต้นละลูกเนี่ย เนี่ยต้นละลูกเห็นไหม ต้นนี้ก็มีเนี่ย มีลูกด้วย ต้นละลูก อันนั้นเป็นพริกนะคะ กำลังดอกค่ะ กำลังดอก ค่ะ กำลังดอกเห็นไหมเนี่ย ปลูก ปลูกแซมผักแซมอิหยังไปทั่วทิพย์ ใส่พื้นที่มีประโยชน์จักหน่อยต้นใหญ่มากขึ้นมากก็เขียวปลึด รอฝนด้วยนะคะ แต่ดินหน้าดินมันก็แห้งๆเนาะ แห้งๆ นี่ก็จะเป็นไปลงไปออกไปมามา นี่เก็บมาได้แล้วสิพัดหน่อยนึงพัดใส่หมู ผักบุ้ง เขียวกลุ่มๆ ไม่ได้ใส่ยาเลยนะคะทุกคนแต่ว่าไม่มี บ่มีแมลงเจาะเลยแปลกปะเจ้าวะ ไม่มีแมลงเจาะใบเลยนะ แต่มันก็มีส่วนน้อยอ่ะ บ่มีแมลงเลยเอองามดีว่ะ ค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นบวบนะคะ นี่ต้นเดียวด้วยนี่ บวบกำลังขึ้นมา เห็นบ่มีดอกบ่ บ่ทันได้มีดอกจังหน่อย แป๊บเดียวดอกขึ้น ปวดพลาด ครับนะคะ นี่พื้นที่ออกมาลูกออกมาชะอมออกมา พื้นที่เขียวชอุ่ม แต่ก็ยังไม่เขียวเท่าไหร่เพราะว่าเริ่มเพิ่งเริ่มนะคะทุกคน ถ้าคลิปนี้ก็ฝากให้ทุกคนติด ติดตามกดแชร์กดไลค์ให้แน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เกษตรบ้านนาชาแนลของกุ๊กไก่นะคะ ได้ดำเนินการให้ทุก ให้แบบว่า ต่อเนื่องให้มีกำลังใจต่อไปนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าเด้อ